สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะเชิญค่ะ
นี่นั่งนั่งนั่งสิงสิสิงสิง
ครับ
มานี่
ไปแล้ว
มานี่
เกรงใจกันหน่อย
คุยกันเรื่องอะไรอยู่อะฮะ
สิงจริง
สิง
สิงกันจริงๆนี่ใช่ไหมนี่
ที่รักก่อนหนูด้วย
โอ้
ตอนนั้นวันนี้
แน่บังคับเขาเอง
รักหนูเปล่า
แน่บังคับเขาเอง
รักหนูเปล่า
รักมาก
เออเออ ขอโทษค่ะ
โอ้ยตาย
ตอนครับ
ขาขากันขอโทษ
แล้วมากเลย
คุยอะไรกันอยู่ฮะ
ค่ะขอโทษ
ไม่เห็นกับตานี่ไม่รู้นะเนี่ยเอาสิง
โอ้ คุยกัน คือถ้าสิงจะมีหลายท่านะคะจะสิงจากข้างหลังก็ได้
เออสิงข้างหลังด้วย
ถ้าสิงข้างหลังก็จะเป็นลักษณะ
อันนี้จูออนเป็นท่าจูออน
จูอ่อนจูอ่อน
ขยายผมลงมาก่อนขยายผม
จะเป็นลักษณะนี้โทษนะคะ
ตาย
จูออนนี่ไง
นี่
คือ
ถามสามีที่เขาอยากให้สิงบ้างไหม
นี่คุยกันเรื่องสิงกันอยู่ฮะ
เออเออ
อ่าฮะ
รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยภรรยาสิงทุกวันเนี่ย
สนุกดีครับ
มอนโอ้ย
เอาอะไร
สนุกดี
เมื่อกี้กำลังเมาส์กันอยู่บอกว่าคุณหมอเนี่ยกับทาทาเนี่ยโอ้โหไปไหนด้วยกันตลอดเลยจริงไหม
ครับ ครับครับก็ส่วน
อืม
เกาะกันอยู่
ใหญ่ ส่วนใหญ่ครับก็ส่วนใหญ่
นะฮะ
ตกลง <coughs> ใครสิงใครอ่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะสิงผมแต่ว่าผมเป็นคนให้เขาสิง
โอ๊
น่ารักเนาะรักเขาไหมเนี่ยรักไหมรักเขาไหม
ยเห็นไหมนะโอ้
โอ้โหรักสิครับรักนะครับเพราะมัน
โอ้รักเนาะ
ที่ตักถามอย่างนี้ตลก
ผ่านมา
ชอบถามชอบถามว่ารักไหม
เกิดเกิดสามสี่เดือนที่ผ่านมานี้มัน
ครับ
ดันบอกไม่
สิงแล้วไม่เออ
ไม่ไม่อยากให้เขาพูดบอกรักทาทาต่อหน้าพวกเราเท่านั้นเองแหละ
อ๋อ
ดูหน้า
พวกพี่ก็แปลก ชอบคนอื่นมาบอกรักกันต่อหน้า
มีความสุขไงเราก็เดินดูคู่จิ้นแล้วเราก็โอ้ยเราก็
เออ
เออเออ
จิ้นคู่ของ
แต่
เออ
คุณแล้ว
จริงๆแล้วเราจะบอกว่าการหมอหมอยังพูดพูดกับทางเมื่อวันก่อนเลยบอกว่าบางทีการบอกรักกันเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเนอะ
ใช่
อืม
ที่ต้องต้องคอยบอกบอกกัน
อืม ต้องบอกต้องบอก
ใช่
เสมอ
ต้องบอก
แต่ผู้ชาย
ใช่
ใช่
บางคนก็ไม่ชอบนะแต่ว่าอย่าง
ครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับผมว่าผู้ชายบางทีมันยังมีอีโก้อยู่แล้วรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเป็นผู้ชายความเป็นผู้หญิง
น้องหมอ
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าพอเราอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะบางบางครั้งการได้ยินอะไรแบบนี้มันไม่เสียหายมันไม่มีต้นทุนแค่เราพูดบอกว่าบอกรักแต่อย่าลืมว่ามันต้องออกมาจากใจด้วยนะ
อืม เธอโชคดี
เดี๋ยว
ใช่
จังเลยอ่ะ
โอ้เธอชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะทำรายการต่อไปซุปเปอร์ผัว
เออใช่เป็น
สามีคุณใช่ไหม
ซุปเปอร์สามสามีที่ดีซุปเปอร์ผัว
พิธีกร เออดี
เออจริงๆนะให้เป็นซุปเปอร์
เป็นเป็น
ดีดี
ผัวเนาะ
sequel ต่อจากที่นี่
ใช่ขอถามซุปเปอร์ผัวหน่อยนะภรรยามือใหม่คนนี้เป็นไงบ้างฝีไม้ลายมือ
อยู่
ผมว่าเขาก็พยายามอยู่พยายามอยู่ทุกวันก็เราก็เห็นทุกๆอย่างที่จากการที่เราเป็นแฟนกันและตอนที่เรามาเป็นแต่งงานกันเราก็เห็นว่าเขาเขา
อ๋อ อืม
ต้องการทำอันนั้นอันนี้ให้เราอย่างวันหนึ่งเขาตื่นมาเก็บของแพ็คกระเป๋าไปไหนผมผมเอ๊ะไปไหนไม่รู้เขาก็พา
เหรอ
ตอนครบรอบหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยครับเขาก็พาไปเซอร์ไพรส์ทริปอะไรเงี้ยผมว่า
โอ้ โอ้ชอบเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ผมว่าก็น่ารักดีนะมันก็
เออน่ารักเลยน่ารัก
ต้องมันต้อง
ใช่
เลย
มีบ้างแต่หนูว่าต้องขอประสบการณ์แล้วก็ขอหลายๆอย่างขอคำแนะนำจากพี่ๆอีกเยอะหนูยัง
ใช่
คำแนะนำให้น้องได้แต่อย่าให้ต่อหน้าเขาเพราะไม่งั้นเขาจะรู้ไตเราหมดผู้จัดการบอกน้องให้
ไม่ แต่ว่ามีหลายคนบอกแล้วค่ะว่ายังไงผู้หญิงทำอะไรก็ไม่ผิดเพราะเราฮอร์โมนขึ้นขึ้นลงลง
เฮ้ยรุ่นนี้ยังไม่ขึ้นหรอกรุ่นนี้ไม่แน่
หนูหนูแล้วพอเริ่มมีสามีฮอร์โมนมันมาจากไหน
ไม่ได้นะ
เห
ไม่รู้
เราต้องสะกดจิตเรานะ
รอ
ถ้าเอาฮอร์โมนสวิงปุ๊บเขาจะแกว่งตามเราไม่ทัน เดี๋ยวเขาไปหาที่อื่น้ที่อยู่
โอ โอ้
ก่อนงั้นก่อนสิ่งต้องสะกดจิตตัวเองก่อน
นิ่งๆถูกถูกสะกดจิต
จะไปหาที่อื่นเหรออ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้เนี่ยโอ้
ตายละ
นไง
เออี่ดีดีดี
ตบจูบตบจูบพี่ตบ
จบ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 ใช่ไหมออกแนวซาดิสนิดๆเนาะเออ
เนอะ โอ้เดี๋ยว
ได้
เออเออดีน่ารัก
พี่จะขอแอบบอกเคล็ดลับกันก่อน
ได้
เออเดี๋ยว
นะ
เลยครับได้เลยครับ
ไปบอกก่อนไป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 
อ๋อขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ช่วงผัวเผลอแล้วเจอกัน
เขาอกเข้าใจผู้หญิงเข้าใจภรรยา
ดีอ่ะ เออดูเข้าใจผู้หญิงแล้วดูเป็นคนสุภาพโอ้
เขามีพี่สาวหลายคนไงพี่สาวเขาก็น่ารักมากตรงที่ว่าสำคัญเนี่ยสำคัญคือครอบครอบครัวกันและกัน
อืม ใช่
อืม
คือไม่มีอะไรเข้าใจกันก็ไปปรับความเข้าใจกันอย่ามัวแต่มีเรื่องไม่พอใจอาฆาต
อืม
อ่า
โกรธแค้นอะไร
เก็บ
เก็บ
อย่างเงี้ยมัน
ไปคิดเอง
งำเอาไว้ใช
ใช่
ใช่
อื่ มไงเนี่ยเขาดำเนินชีวิตอยู่บนเรื่องความจริงหมดเลยนะพี่เขาไม่
อืม
แล้วไม่เอาเอาให้มีความสุขไงคะคือ่
เก็บไปคิดต่อไง ใช
อืม
เอาให้มีความสุขถ้าเกิดว่าเราท้าว่าชีวิตทุกวันนี้มันก็คือแบบอุ้ยแค่เราไปเจอมลภาวะข้างนอกก็เครียดแล้วมันก็
อืมแหมคิดอย่างนี้ได้นะดีมากเลยนะอืม
กับร่างกาย
นี่พี่พี่พี่ติดตามไอจีเขาไม่ใช่เหรอคะพี่
อืม ตามอยู่ตั้งแต่เขาแต่งงานอยู่เฮ้ยเขาแต่งงานทำไมวันนั้นเราสัมภาษณ์เขาทำไมไม่ได้ข่าว
แล้วเดี๋ยวหนูต้องตาม เอ๊ะหนูตาม ยังยังยังคุยยังยังวันนั้นยังคุยกันอยู่เลยว่าก็ไม่รู้จะมากันเมื่อไหร่อะไรยังไง
จริงเหรอโอ้
อืมตอนนั้น
แต่นี่ดีว่าเขาเจอกันมาก่อนแล้ว
วันนั้นพี่ตั๊กยังบอก
ใช่
ไม่งั้นเราอาจจะรู้สึกโอ๊ยทำไมเร็ว
ใช่เขาเคยเป็นแฟนกันก่อนแต่ว่าเห็นบอกว่าเวลาเขาลงไอจีเขาดูกุ๊กกิ๊กเหมือนกันแบบเอ้ยรอตัวน้อยๆอยู่
นี่เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนอืม น่ารักเออ ตอนแรกพี่ไม่รู้พี่นึกว่าแฟนก็เป็นหมอ
เออ
เออพี่ไม่รู้ตอนดูไอจีแรกๆพี่ไม่รู้ไง
เมื่อเมื่อกี้นี่ไม่อยากจะบอกจริงๆคำคำถามแรกเมื่อกี้กล้องตัดไปไม่ทันพี่ท็อปพี่ท็อปเห็นนะ
อะไรอะไร
ท้องยังท้องยังท้องยัง
ยัง
แต่บอกยังเลยไม่ติด
ยังเลย
ยัง
อืม
ยังไม่ติด
ใช่ไหม นี่ถามจริงอยากมีลูกไหม
อยากมีมาก
อยากมีเอก
เอาอย่างนี้วัน
มากมาก
วันแต่งงานเพื่อนสนิทเนี่ย
เออ
เอ่อชื่อตูนตลกมากให้หนังสือผมว่าแก ฉันแล้วก็เราก็คิดว่า ทำเขาเรื่องนี้เป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่แปดขวบ
เออ
อืม
ก็คิดว่านางเนี่ยทำหนังสือเนี่ยเกี่ยวกับแบบว่าเออชีวิตเราที่เราเป็นเพื่อนกันมา
โอ
อ่านแล้วแกจะต้องร้องไห้นู่นนี่นั่นบ้าบอกพอไปเปิดอ่านคู่มือการมีลูกบุ
้ โถ อ่ะ
เป็นไง
คุณนายตูนเหรอ
คุณนายตูนแต่คุณนายตูนพออ่านไปแล้วคุณนายตูนซาบซึ้งใน
อื
แบบการเป็นแม่
ม
อืม
มากกว่าที่
แล้ว
อืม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 
แล้วตัวเขามีลูกยังฮะ
ยังค่ะมีแต่หมาสองตัว
อ๋อเพื่อนสนิท ไม่เพื่อนสนิททาทาไม่มีลูกนะคะแต่ว่าให้คู่มือการมีลูกมา
เออ
เพื่อนหนูเอาหนูว่าหนูเป็นคนแรกๆที่มีผัวด้วยเอาจริงๆคนอื่นเนี่ยเป็นอย่างหนูเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยมี
เออ
ดิฉันชอบมากเลยอย่านึกว่าน้องนะพี่ก็เป็นผู้นำแฟชั่นทางด้านนี้
อืม แล้วอยากมีผู้หญิงผู้ชาย
ถ้าอยากมี อยากมีสามคน
โอ้ทำไมเยอะอ่ะขนาดนั้น
โอ้โห
คือจากที่ตัวเองเป็นลูกคนเดียว
โอ้กลัวลูกไม่มีเพื่อนเหงา
พอลูกคนเดียวแล้ว ไอ้ไม่มีเพื่อนไม่เท่าไหร่แต่ว่าพี่ตั๊กตอนคุณพ่อคุณแม่เสียเนี่ยเราไม่มีคนช่วยคิด
เออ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 เราลืมคิดตรงนี้ไปเนาะ
เราเราไม่มีคนช่วยคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงต่อคือ
ต้องมีคู่คิดนะเนาะ
ก็เลยอยากมีมีจริงๆมีแค่แค่ได้สองคนหนูก็ดีใจแล้วค่ะ
เออ เนาะให้มันมีเพื่อนหน่อยนะไม่งั้นมันคนเดียวเออ
เอามีเอามาคนหนึ่งก่อนเถอะ
ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออไม่ต้องไปดิ้นรนแบบโอ้ยใช่ไหม
พอไปเครียดเราไปแบบตั้งใจมากๆอุ้ยของพี่นะทำชิวๆมาเกิดกันอย่างกับลูกหนูลูกกระต่ายปรับปรับปรับอุ้ยอ้าวตายมาอีกแล้วทำไมมันมาเกิด
ตาย
แต่พี่ไม่ได้ไปทำเหมือนหนูไปกระสายนะหนู
ง่าย ไม่ได้ไม่ได้
เพราะหนูทำตามจริงนะด้วยความที่อยาก นี้มาก
ไม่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 ต้องทำตามหนูทำทำใจสบายสบายพี่
ทำอะไรอ่ะ
อื
อืม
มพี่
ทำอะไรเหรอ
แหม
บ้างวะ
เอ๊ะหรือว่าเราต้องทำแบบนี้
ฮะ
ทำอะไรอะคะล่ะ
ทำอะไรบอกมาเออ
เออ ทำอะไรอะเนี่ย
เออ
ไม่ได้เลยเออเดี๋ยวหนูลองไปทำบ้างดีกว่า
เออ เออทำ ทำล่าเริงล่าเริงมันไม่งั้น
ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อย่างเงี้ยเหรอ
เวลาคุณจะเข้าสิงแฟนเนี่ยฮอร์โมนชายคุณจะเยอะไงมันจะแบบว่าติดลูกยากไอ้เชไม่ชุบไอ้
เออ ทำสะเงาะสะแงะทำสะเงาะสะแงะ
ดังเงาะสะแงะเป็นผู้หญิงอะ
เออเออเออ
ทำเป็นขาเขออ่อนไม่มีแรง
ฮอร์โมน
เออ
นี่
เออ
ลองดูลองดู
ขาเอออ่อนไม่มีแรงสะเงาะสะแงะพูดต้องพูดจาดัดจริตไหมพี่
อะพูดไม่เหนื่อยจะเลยฮะพูด
เออ เขาเรียกสายแบ๊วสายแบ๊วต้องมีสายแบ๊ว
เออแบบ ลิ้นลิ้นไม่ต้องแบบว่าไม่ต้อง
ได้นะคะ
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ก็
ลิ้นไม่ต้องแตะเพดานว่างครับ
นี่นี่
ถามถามว่าเรามา
ผม
featuring กันดีไหมคะ featuring กันดีไหมคะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ประวัติเลยนะเขาบอกว่าอยากมีลูกตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
ใช
ใช่อ่ยากมีลูก
โอ้ก็คือความตั้งใจเขาที่เราแบบเคยฟังเขาสัมภาษณ์มา
โอ้อยากเป็นแม่คนว่างั้นน่ะ
คือเกิดมาเป็นผู้หญิงทั้งทีอ่ะใช่ไหมคะผู้หญิงทุกคนก็อยากจะมีลูก
อืม
อืมอืม
คือ คือต้องไม่รู้แหละชีวิตนี้คือถ้าสมมุติท้องเองอะไรเองไม่ได้ก็ต้องหาวิธีที่มีมีมันต้องมีเด็ก
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ทำกงทำกิฟต์
เขามีเซนส์ของความเป็นแม่สูงมากอะ
โอ้ใช่ใช่
แต่ทำกิฟต์นะพี่ตั๊กเราก็สู้ทำมา
เคยแต่เคยลองแล้วมันก็ไม่เหมือน
นี่เธอเตรียม
ใช่
นะมันก็
ซื้อไว้เลยรถเข็น
ไหม
โอ้
สี่คันน่ะไหลออกมาทีแฝดสี่อ่ะเวลาทำกิฟต์ทำอะไรอ่ะโอ้โหมาเป็น
โอ้ อืมอืม
gift set เลยอ่ะ
หนูไม่อยากได้แฝดด้วยปะล่ะ
ก็เยอะมากเลยพี่ก็ถึงว่า
ไม่คือทารู้สึกว่าถ้าเป็นแฝดเนี่ยคือก็ดีดีสำหรับแต่ละคนไปแต่
ค่ะ
อืม
สำหรับทาทาอยากมีทีละคนเพราะว่าหนึ่งคือทาอยากเรียนรู้นิสัยเขาทีละคนว่าอะไรยังไงแล้วมาแพ็คคู่เนี่ยโอ้โหแบบว่า
อืม อ่าใช่นะเออ เหนื่อยเนาะ เหนื่อยด้วย
กราบคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกมาแพ็คคู่มากจริงๆเพราะว่าคงเหนื่อยและหนักหนักม
โอ้โห อืมอืม
เขา
าก
อืมอืม
บอกว่าอย่างนี้เลยนะคะเวลาให้กินนมเนี่ยต้องให้กินอย่างเงี้ยสองข้างแล้วอีกคนต้องมาช่วยอุ้มแล้วลองนึกถ้าแฝดสี่อ่ะอันนี้สองข้างแล้วมือคือคน
สองข้าง
โอ้ยตายแล้วเขาคงไม่อุ้มขนาด
นมจิ้มอย่างนี้สี่คน
คุมยานมากค่ะ
นั้นหรอกเขาก็มีคน เขาคงให้คนอื่นอุ้มอยู่แล้วแล้วแหมอุ้มอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้น
ว่าไปแล้วพี่ๆทั้งสองคนนี้ก็มีลูกแล้วเนาะแล้วก็แล้วก็หนูก็อยากจะถามว่ามีเคล็ดลับอะไรหรือยังไงในการเลี้ยงลูก
อืม มีลูก เออ
จะว่าเคล็ดลับการเลี้ยงนั้นไม่น่าสนใจเท่ากับว่ามีลูกเนี่ยนะแต่ละช่วงวัยของเขาเหมือนเราตอนเรามีสามีอ่ะอันนี้ก็พูดนะ
เออเออ
เราจะเป็นรักมากห่วงมากจนกระทั่งตอนนี้ลูกโตแล้วค่อยคลายแล้วไม่ค่อยห่วงลูกอ่ะจนลูกบอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้แม่ไม่ค่อยห่วงเลยบอกว่าลูกอะทำบุญแล้ว
อืมอืม
อุ๊ยดีนะเนี่ยเพราะลูกชาย
นะเนี่ย โอ้
นี่เขา
ด้วยไง
ใช่
ลูกชายคู
แล้วมาถามไงว่าทำไมวันนี้แม่ไม่เพราะปกติเด็กผู้ชายไป
่
ไม่แล้วเราก็บอกว่าลูกเนี่ยกำลังทำบุญอยู่นะเพราะว่าลูกได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างจนแม่วางใจและไม่กังวลลูกเนี่ยแม่มีความสุขนะ
แล้วมีความสุข
อืมดีจังดี
ไป
อืม
ดี
นู่นไปนี่เลยไปออกกำลังไปขี่จักรยานอะไรกันก็ทิ้งลูกเลยพี่นางก็ขี่ตามถนนถนนไม่ได้กลัวว่า
อืมอืมอืม
ทิ้ง
เขาไปด้วยกัน
นางจะโดน
ลูกนางทิ้งลูก
เขาไปด้วยกันเขาไปด้วยกัน
คือเรารู้ว่าเราฝึกทักษะให้นางจนนางช่ำชองแล้วเราก็เลยไม่ระวังใจก็ขี่ตะบี้ตะบันไปอย่างนี้ก็เลยเป็นแบบอย่างนี้
อืม อืมอืมเอ๊ะแต่งงานทำไมต้องอดทน
ใช่ใช่ค่ะ
เอ้ยอดทนถ้าถึงขนาดอดทนมันจะอยู่ด้วยกันทำไมแต่จริงๆแล้วมันต้องอดทนจริงๆ
เออ จริงๆ
จริงค่ะ
เพราะว่าบางทีสามีเราทำอะไรผิดบ้างเนี่ย ถ้าคนในยุคปัจจุบันแม่เบื่อเบื่อเลิกเลิกกันไปแต่จริงๆเราต้องเอาความดีกับความไม่ดีเขามาชั่งสิ่งไหนหนักกว่ากัน
อืม อืม ใช
ถ้าสิ่งดีมันหนักกว่าก็ต้องอยู่นี่คือการอดทน
่ ก็ต้อง ก็ต้องยอมรับสิ่งไม่ดีของเขาซึ่งอาจจะมีบ้างแต่ไอ้ความดีมัน
เออ
<laughs> มันยึดคอไว้อย่างนี้เลยเห่มือนใส่คอล่ามันค้ำ
ใช ใช่ แล้วโดยเฉพาะถ้ามีลูกด้วยกันนะโอ้โหยิ่งต้องทนยิ่งต้องทนมาก
โอ้โห ถูก
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกทาใช่ไหมคะบอกว่าเอ่อเนี่ยคุณแต่งงานกันแล้วชีวิตของคุณเนี่ยถือว่าเป็นของเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีลูกนี่ก็จะต้องไปอีกนะเนี่ยอ๋อไปอีก
ไปอีกอืมอืม
ไม่รู้ว่าใช่ศาสนาคริสต์หรืออะไรเปล่าบอกว่าคนที่แต่งงานกันเนี่ยเป็นเหมือนกับวิญญาณคนละครึ่งมารวมกันดวงวิญญาณของทั้งสองคนคนละครึ่งมาหล่อรวมกันเป็น
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
คู่กันอย่างเงี้ยเพราะน่าจะใช้ชีวิตทำอะไรมันจะต้องห่วงอีก
อืม
กันละกัน
อีกความรู้สึกหนึ่ง
โอ้ถ้าไม่ห่วงก็ไม่ไหวแล้วมันต้องห่วงมันต้องห่วง
ใช่
อย่างนี้กลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมง่ายกว่าใช่ไหม
เออแต่แต่แต่จริงๆแต่งงานนี่มันก็เพื่อนนะ
อืม
มันก็คือเพื่อนนะ
แต่เป็นเพื่อนที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตผู้ดีจะตายค่ะรุ่นนี้แต่งไปนานแล้ว
เออเป็นเพื่อนที่อยู่กับเรามาตลอดชีวิตเออ
เพื่อนคู่ชีวิต
เออเออเออนี่เดี๋ยวเราพักกันก่อนไหม
เนาะ เอ้า
ดีค่ะดี
เออแป๊บหนึ่ง
พักความฮากันไว้ก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าฮากันต่อกับวัคซีนดีๆ จากสองซุปเปอร์เมีย
อย่าทำตัวเป็น จี พี เอส ติดตามทุกสถานที่